แฟนคลับของ Lady Gaga ประกาศช่วยเหลือและสนับสนุนแฟนคลับ Blackpink เพื่อช่วยโปรโมทใน single How You Like That ที่กำลังจะถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ บอกลาเลิกขาดบุหรี่บุคลิกดีขึ้นเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดเข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ โดยหลังจากที่เพลง Sour Candy ในอัลบั้ม Chromatica ของ Lady Gaga ที่ได้ ฟีทเจอริ่งกับ Blackpink ได้เปิดตัวไปในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา การ collab ครั้งนี้นั้นได้สร้างปรากฏการณ์ไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านวิว ในรูปแบบ ออดิโอ หรือแม้แต่กระทั่งได้อันดับหนึ่งบน iTunes Chart ของฝั่ง Girl Group ด้วยสถิติสูงถึง หกสิบสาม ประเทศทั่วโลก รวมไปถึงการพาดหัวข่าวในสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆทั่วโลก นี่ยังไม่นับถึงสถิติอื่นๆอีกเยอะแยะและมากมายก่ายกองเลยนะครับคุณผู้ชม สถิติเหล่านี้แฟนคลับของ Lady Gaga เองก็ได้ทราบดีครับว่าส่วนหนึ่งมาจาก Blackpink และแฟนคลับของ Blackpink อย่างแน่นอน และเพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การคัมแบ็คครั้งนี้ของ Blackpink ในเพลง How You Like That ที่จะถูกปล่อยออกมาในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบ นี้ แฟนคลับของ Lady Gaga จะช่วย support ในด้านต่างๆ อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการกระจายข่าวสารของเพลง How You Like That ของ Blackpink ในหน้า Twitter หรือโซเชียลของตัวเอง ทั้งแบบจัดทำขึ้นมาเอง และก็การรีทวิตที่เป็นสิ่งน่าสนใจ นอกจากนี้แล้วยังนำโปสเตอร์ teaser ของ Blackpink ขึ้นหน้าเว็บไซต์หลักของบ้านแฟนคลับ ในเว็บไซต์ กากาเดลี่ ดอท คอม อย่างภาคภูมิใจ ซึ่งเว็บไซต์ Gaga Daily นี้เป็นเว็บไซต์แฟนคลับของ Lady Gaga ที่มีการโพสต์ภายในเว็บไซต์มากกว่า สอง ล้านโพสต์เลยทีเดียว และมีสมาชิกออนไลน์ในเว็บไซต์นับพันคนพร้อมกันอีกด้วย ดังนั้นการนำโปสเตอร์แบนเนอร์ของ Blackpink ขึ้นไป มันจึงสื่อให้เห็นได้ว่า Blackpink นั้นได้รับการสนับสนุนและยอมรับจากแฟนคลับของ Lady Gaga อย่างเต็มเหนี่ยวและเต็มที่ นอกจากนี้แล้วเพจของ Gaga Daily ยังทำโปสการ์ดแจกแฟนคลับ Blackpink อีกด้วย ซึ่งโปสการ์ดนี้เป็นภาพของโปสเตอร์ในชุดที่สองของการคัมแบ็กเพลง How You Like That ที่มีการปล่อยออกมานั่นเอง โดยการ์ดครั้งนี้ที่มีการพิมพ์แจกของ Blackpink นั้นเป็นการพิมพ์แบบพิเศษเรียกว่า Matte Laminate หรือการพิมพ์ด้วยการเคลือบลามิเนตนั่นเอง การพิมพ์แบบนี้จะดูมีคลาสและไฮโซ ผิวของมันจะมีรอยนูนขึ้นมากันน้ำได้ดีระดับหนึ่ง เรียกว่าเอาใจแฟนคลับของ Blackpink เลยจริงๆ Gaga Daily ได้บอกว่าการนี้มีอยู่ สองพัน ใบ หากคุณอยากได้ไม่จำเป็นต้องกดติดตาม หรือว่ากดไลค์หรือกดรีทวิตหรือแม้แต่กระทั่งสั่งซื้อเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการ support แฟนคลับ Blackpink ที่สนับสนุนสำหรับเพลง Sour Candy and Album Chromatica ของ Lady Gaga นั่นเอง Gaga Daily เขาได้บอกว่าเขาจะคัดเลือกแฟนๆ แบบสุ่มในวันที่เพลง How You Like That ได้ปล่อยออกมา การค้นหาแฟนๆ Blackpink เพื่อเลือกรับการ์ด สองพัน ใบนี้ ต้องใช้ความมานะค่อนข้างสูงในการเลือก นั่นแสดงให้เห็นว่าบ้านแฟนคลับของ Lady Gaga เองต้องการที่จะสนับสนุน Blackpink ในครั้งนี้จริงๆ หอมกลิ่นความปังมากจังเลย <laughs> ยังไงก็ต้องขอขอบคุณบ้านแฟนคลับของ Lady Gaga ที่สนับสนุน Blackpink ในครั้งนี้ครับ หากมีข่าวอื่นๆอัปเดตเพิ่มเติมผมจะเข้ามารายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ